สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาร้านรับเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยไร้ refund ผมแนะนำเลย The Hunt Shop มีเกมให้เลือกมากมายหลากหลาย ถ้าเพื่อนๆสนใจลองติดต่อ Line at The Hunt Shop หรือลิงก์ตรงด้านล่าง description มีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกลองติดต่อกันดูนะครับ
เอาละครับก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆก็กลับมาพบกับ Valor Legends อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครตัวใหม่เผ่าแสงมืดนะครับเป็น Assassin นะฮะโคตรเท่นะตัวนี้ชื่อว่าชิโนบุนั่นเองนะครับ อันนี้ผมเข้ามาเล่นในตัว Beta Test Server นะครับก็คือ หนึ่งถึงยี่สิบหก เนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองมาเล่นตัวนี้ดูก่อนก็ลองสร้าง ไอ ดี ที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ดังกล่าวนะครับก็คือ หนึ่งถึงยี่สิบหก นะครับมาลองเล่นดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ฟังนะว่าแอร์ตัวนี้ มีความสามารถยังไงบ้างนะครับ จากที่ผมอ่านคร่าวๆรู้สึกว่า เท่ดีนะครับแล้วก็เหมือนเหมือนจะเก่งด้วยนะคือตัวละครมันเท่นะครับ ชิโนบุนะมาดูกันนะเป็น Assassin ครับ
Lend me your ear
เป็นกึ่งกึ่ง ไซบอร์กนิดๆนะ
to what I have to say.
อันนี้คือร่างห้าดาวธรรมดานะครับ
No!
โคตรเท่นะผมชอบมากเลย
No! Over here!
มัน มันเท่อะ แล้วก็ร่าง สามดาวม่วงครับก็คือเปลี่ยนชุดเกราะเปลี่ยนสีนิดนึง
The only question is, into how many...
แล้วก็ร่างสุดท้ายคือดาวทองนะโคตรเท่นะมีดาบข้างหลังด้วย
Lend me your ear to what I have to say.
skill น้องนะครับมาดู skill น้องกันนะครับ ultimate ของน้องก็คือ
No! No!
Ultra Shadow Phantom นะครับ มัน มีสองรูปแบบนะครับก็คือ มันจะมี Passive กับ Active นะครับก็คือ Passive เนี่ยก็คือตัว ชิโนบุนะครับมันจะเรียก ร่างเงามันขึ้นมานะครับหนึ่งร่างเมื่อเริ่มเกมนะครับ แล้วก็ร่างเงาเนี่ยมันจะทำ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันจะมี damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีชิโนบุเองนะครับ แล้วก็ระยะในการเคลื่อนที่รวมถึง skill เนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของของไอ้นี่เลยนะครับของตัวชิโนบุเองนะครับก็คือพูดง่ายคือทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก็ skill เนี่ยมันจะถ้าโดนถ้าโดนโจมร่างเงาโดนโจมตีเนี่ยมันจะโดนแรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือโดนแรงกว่าร่างธรรมดานั่นเอง มันเหมือนมีอีกร่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ skill เนี้ยต้องการพลังงานสามร้อยนะครับในการไล่หนึ่งครั้งนะครับก็คือเยอะกว่าชาวบ้านนั่นเองนะครับ แต่เปิดเกมมาได้หนึ่งร่างเงานะ แล้วก็เมื่อไล่ skill เนี่ยก็จะ ล่า สร้างร่างเงาขึ้นมาอีกหนึ่งร่างนะครับ แล้วก็ร่างเงาเนี่ยจะอยู่นะครับถึงแม้ว่าตัวชิโนบุตัวหลักเนี่ยจะตายแล้วก็ตามนะครับก็คือเอาเรื่องเหมือนกันนะ แล้วก็ Active นี่ก็คือชิโนบุเนี่ยจะเสกร่างเงาขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งร่างนะครับ มันน่าจะเสกได้เรื่อยๆนะถ้ามันถ้ามันได้ไล่ skill นะครับไม่แน่ใจว่ามี maximum หรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาลองเล่นกันนะครับ แล้วก็ร่างเงาเนี่ยมันจะอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับศัตรูนะครับ แล้วก็อยู่บริเวณรอบๆศัตรูนะครับ แล้วก็ตัวชิโนบุเองเนี่ยเมื่อไล่ skill เนี่ยมันจะทำการโจมตีนะครับ ก็คือทำการฟัน รอบๆนะครับ ใกล้ๆเป้าหมายทำ damage เนี่ยสองร้อยสี่สิบนะครับ อันนี้เลเวลหนึ่งเนาะ ก็คือหลักๆเนี่ยก็คือสร้างร่างเงานะครับ แล้วก็โจมตีด้วยนะครับ เลเวลสองเนี่ย ร่างเงาเนี่ย พลังโจมตีแรงขึ้นนะครับ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวเองนะครับ แล้วก็โดน damage เบาลงนะครับ จาก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ slash แรงขึ้น เป็น สี่ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ร่างเงาสามารถเสกได้สองร่างนะครับ ใน ก็คือ maximum ก็คือสองร่าง รวมตัวเองก็เป็นสามนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ สำหรับผมนะ เพราะว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack late late game นี่เอาเรื่องนะครับ ที่ เลเวล สาม Phantom ก็คือร่างเงาเนี่ย พลังโจมตีจะคิด เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างร่างหลักนะครับ แล้วก็ damage เนี่ย จะโดนแรงขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ ร่างเงาเนี่ยอึดขึ้นเยอะมากๆเลยนะ จากตอนแรกโดนสามเท่าเหลือ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ อึดขึ้นนะ แล้วก็ทำการฟัน damage เนี่ย หกร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับ ก็มีเสกร่างเงาด้วยทำ damage ด้วยนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือใช้ Energy เยอะนะ แล้วก็ร่างเงาเนี่ยสามารถเสกได้สูงสุดสามร่างนะครับ ที่อยู่ใน Battlefield นะครับ สามร่างรวมตัวเองก็เป็นสี่นะครับ เอาเรื่องนะ ผมว่าตัวนี้ทั้งตีบอสทั้งตีคนน่าจะเก่งมากๆเลยนะ แล้วก็เท่ด้วยนะครับ มาดู Passive ที่สองกันนะครับ ท่าสอง เป็นท่าดาวกระจายเนาะ Passive คือชิโนบุจะมีโล่นะครับ จะเสกโล่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี แล้วโล่อยู่ได้หกวินะครับ ทุกๆสองครั้งที่ศัตรูฮิวเลือด เฮ้ย อันนี้คืออะไรกันนี่ ถ้าฝั่งตรงข้ามฮิว มัน ครบสองครั้ง มันจะ เสกโล่ให้ตัวเอง ซึ่งโล่อยู่ได้หกวิ เอ้ย โกงไปปะครับ อันนี้โกงมากนะ สมมติเพื่อนๆนึกสภาพเพื่อนๆ guild war เพื่อนๆตีกับพีท พีทฮิวหนึ่งฮิวสอง เสกโล่ขึ้นมาหน้าตาเฉยเลยนะ โล่หกวิ แล้วก็ cooldown สิบวินะครับ มี lag อ่า มีช่วงเว้นว่างประมาณสี่วินะครับ ซึ่งสี่วิเนี่ย นิดเดียวนะครับ มันก็ยื้อชีวิตได้พอสมควรนะครับ อันนี้คือ passive เนาะ ก็คือเป็นเหมือนออร่านะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามฮิวครบสองครั้งก็เด้งเลย ซึ่งการฮิวสองครั้งเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าฮิวตัวเดียว ตัวเดิมสองครั้งหรือเปล่านะ ถ้ามันฮิว สมมติถ้าฝั่งตรงข้ามมันเราเจอกันสามสามใช่ไหมครับใน guild war ถ้ามันฮิว ฮิวตัวที่เลือดน้อยเสร็จปุ๊บแล้วฮิวตัวเองด้วยฮิวพีตัวเองด้วยเนี่ย มันก็ครบสองครั้งเลยนะ อืม โล่มันก็เสกเลยนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ ส่วน Active เนี่ยก็คือ ชิโนบุเนี่ยจะปาดาวกระจายนะครับ ไปหาเป้าหมายที่ไกลที่สุดนะครับทำ damage หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ของ Attack นะครับ แล้วก็ ทำการโจมตีเป็นแนว เป็นตามเส้นทางนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นแนวทะแยงนะ ก็คืออยู่ยืนไกลแค่ไหนก็ดาวกระจายก็จะวิ่งไปหาตัวที่ไกลที่สุดนะครับ ปวดเลยนะ อันนี้ skill นี้ดีมากนะครับ เหมือนล้วงแนวหลังไปในตัวนะครับ ซึ่งมันเป็นแอดนะ มันก็คือมันกระโดดไปตี ranger ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะปาดาวกระจายไปหาพีทก็ได้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ที่ยืนไกลๆนะครับ หรือจะกลับมาหาตัวแทงเหมือนเดิมก็ได้นะ เพราะว่าตัวแทงอยู่หน้าสุดไง แล้วมันกระโดดไปข้างหลังนะครับ กลายว่าตัวแทงก็ยืนไกลสุดนึกออกไหมประมาณนี้นะฮะสำหรับชิโนบุ ท่าสองก็คือเพิ่มเป้าหมายนะครับ จากหนึ่งเป้าเป็นสองเป้า แล้วก็ทำ damage แรงขึ้นเป็นสองร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็ที่เลเวลสามทำ damage เป็นสามร้อยยี่สิบของ Attack นะครับ โคตรแรงนะ น้องๆ ultimate น้อง คือเหมือน skill ulti มันหกร้อยสี่สิบเนาะ อันนี้สามร้อยยี่สิบนะครับ ก็ครึ่งหนึ่งอะครึ่งหนึ่งของ ulti นะครับ passive โคตรดีนะครับ crit rate Attack นะครับ ที่เลเวลสาม crit rate ยี่สิบ แล้วก็ Attack ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้คีเยอะแน่นอนนะครับ ท่าสี่ ท่าสี่ ชิโนบุ จะแปะห้าม heal นะครับ ลดการ heal ของศัตรูนะครับ ลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นระยะเวลา สี่ วินะครับ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเป้าหมาย หยุดนิ่งเหรอ หยุดนิ่งครบสองครั้งภายในสี่วิ ไม่น่าใช่ เออ อันนี้ยังงงๆนะฮะ Healing Effect Block นะครับ ก็คือถ้ามันโจมตี แล้วมันจะแปะ ห้ามฮิวนะครับ เป็นระยะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาสติดใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่วินะครับ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า เป้าหมายไม่ติดสองครั้งในสี่วิ ก็คืออาจจะแบบถ้ามันตีแล้วมันไม่ไม่ติดก็ ไม่ติดห้ามฮิวก็คือโอกาสก็จะเพิ่มห้ามฮิวมากขึ้นนะครับ ก็คือ fix เลยว่าห้ามฮิวพูดง่ายๆนะ แต่ healing block เนี่ย do not stack ก็คือมันจะไม่ทับซ้อน ก็คือถ้าติดครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย ก็คือต้องรอครบสี่วิ สี่วิถึงจะเริ่มใหม่นะครับ ไม่ใช่ว่าติดแล้วติดตลอดกาล อ่า โอเค เข้าใจได้นะครับ ก็คือพูดง่ายคือโอกาสติดเนี่ยขั้นแรกเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าติดเนี่ยจะอยู่สี่วินะครับ หรือโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าในกรณีที่ ตีไม่ติดนะครับ สองครั้ง หรือเปล่า ผมแปลถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าผมแปลผิดขออภัยนะสำหรับเพื่อนๆที่เปิดเวอร์ชันไทยก็อาจจะถูกก็ได้นะครับ ผมอาจจะแปลผิดก็ได้นะ ตรงนี้นะ แต่หลักๆโดยรวมก็คือห้าม heal นะครับ แปะห้าม heal passive ห้าม heal Healing Block Duration Increase to ห้า วินะครับ ก็คือ ห้าม heal เนี่ย ห้า วินะครับ แล้วก็ Basic Reduction to สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม โอเค ผมเข้าใจละ ผมแปลผิดนะฮะ ก็คือ มันตีติดแน่นอนนะครับ ห้ามฮิวแต่ว่า สัดส่วนที่มันจะลดการห้ามฮิวเนี่ย ที่ขั้นแรกเนี่ยคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่ วิ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า target เนี่ยมันติด สอง ครั้งนะครับ ใน สี่ วินะครับ ก็คือเหมือน double ไปนะ ก็คือสูงสุดเนี่ยก็คือห้ามฮิวเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนเราตีติดตีตีสองครั้ง หนึ่ง สอง ก็คือโดนไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันจะไม่ทับไปมากกว่านี้แล้วนะครับ มันก็ต้องรอครบ สี่ วิหมดไปแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ถ้าเอาง่ายๆก็คือมันห้ามฮิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ที่ขั้นหนึ่ง ขั้นสองเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขั้นสาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องฮิวกันไปเลยนะครับ โอ้โห เก่งมากนะตัวนี้ครบเครื่องจริงๆ เป็นแอดด้วย แสงมืด มีร่างเงา มีโล่ให้ตัวเองนะครับ โจมตีตัวไกล มีโจมตีตัวไกล มีทำ damage มีคินะครับ มีห้ามฮิว คือถ้ามีหายตัวนี้ก็ ถ้ามีอมตะนี่ก็โกงไปแล้วนะ เกือบครบแล้วนะ มีแทบจะทุกอย่างนะ อ่ะ มาดู Exclusive Weapon นะครับ stat ที่เขาให้ก็คือ เอช พี Attack แล้วก็ดูดเลือดนะครับ นั่นไง เพราะน้องมันไม่มีฮิวนะครับ เขาก็เลยใส่ฮิวมาให้เลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดเลือด ครบเครื่องจริงตัวนี้นะครับ เท่ด้วยเก่งด้วยแน่นอน ผมการันตีนะครับ Passive ที่ได้เมื่อปลดขั้นแรกนะครับ ของ Exclusive Weapon ก็คือ Dark Ninjutsu นะครับ Level สาม เพิ่มตามเพิ่ม Attack สิบเปอร์เซ็นต์ Passive นะ Passive เพิ่ม Attack อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าปลด Level สิบ ได้เนี่ย เพิ่มพลังโจมตีของร่างเงานะครับ เดี๋ยวนะ มันต้องเป็น Dark ไอ้ Dark นะมันคืออะไรนะ ไม่ดิ ก็คือเพิ่มตรงๆเลยนะครับ เพิ่มพลังโจมตีของร่างเงาเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร่างหลักนะครับ โคตรแรงนะ แล้วก็ เฮ้ย อันนี้ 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 ที่เลเวลยี่สิบ อันนี้โกงนะฮะ ก็คือดาวกระจายเนี่ยจะปาติด stun นะครับ หนึ่งวิ ซึ่งมันจะปาตัวไกลเสมอนะครับ ผมเดาว่ามันจะโดนเข้าแทงนะ เหมือนหยุดแทงมากกว่า ไม่แทงก็พีทนะครับ แล้วก็ที่เลเวลสามสิบนะครับ น่าจะตัวเองตายหรือว่า ร่างเงาตายนะครับ มันจะ ระเบิด พลังระเบิด ระเบิดตัวเองนะครับ ทำ damage เพิ่มอีกครับอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ ของ Attack ตัวเองนะครับ โอ้โห นี่มันเก่งกว่ายูวินอีกนะเพื่อนๆ แต่ยูวินมันเป็น mage นะครับ อันนี้เป็น Ass คือถ้าใครมาฆ่ามันถ้าปลดเลเวลสามสิบได้นะ ถ้าใครมาฆ่ามันหรือฆ่าร่างเงามันนะครับ มันจะทำ damage เพิ่มเติมอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห โคตร โคตรเก่งนะ โคตรเวอร์ โคตรเท่ ตัวนี้น่าสนใจมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าไอ้ที่มันให้ test เนี่ย เป็นยังไงนะครับ เมื่อกี้เรารีวิว skill เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่านะครับ Take out backline with assassin นะครับ ก็คือให้เอาแอดเราเนี่ยไปกระทืบฝั่งนู้นนะฮะ ตัวมันเท่จริงๆนะ มีสี่ดาบด้วย ดาบแดงนะครับ เป็นซามูไรนะ เหมือนตั้งแต่มันไปเปิด ที่ญี่ปุ่นนี่ตัวละครใหม่ๆมาเท่มากเลยนะครับ นี่นะครับ เปิดเกมมามีร่างเงามานะครับ ช่วยทำ damage ด้วยนะครับ แล้วร่างเงาก็ movement ไปด้วยนะครับ ดาวกระจายเมื่อกี้ก็ทำ damage แรงอยู่เหมือนกันนะครับ เท่มากเลย ผมอยากได้เลยเนี่ย แต่นะครับ แต่เพชรไม่พอนะครับ น่าจะใช้เวลาทำอยู่นานเลยนะครับ Strong นะครับ Strong versus Healer นะ ก็คือใช่เลยครับ มันเอามาฆ่าสายฮิลนั่นเองนะครับ ตัวใหม่สองตัวแสงมืดนี่เก่งมากเลยนะ เก่งกว่า X-Lord เยอะเลยนะฮะ น่าเสียดายจริงๆนะครับ ผมกำลัง คิดอยู่ว่าร่างเงาเนี่ย มันก็มีท่าสองนะครับ พอดีอันนี้ ไอตัวที่เขาให้ test เนี่ยมันตายง่ายนะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าร่างเงามันมีท่าสองด้วยเนี่ย มันจะ over มากเลยนะ เพราะว่ามันจะ stun ได้นะครับเพื่อนๆ อ่า อันนี้คือเขาบอกว่าให้ เฮลชิโนบุนะครับ ให้มันยืน อึดถึกทนได้นะ อ่ะ ขอชมเป็นบุญตาหน่อยนะครับ ผมใส่ตัว save ทุกตัวเลย แล้ว damage พี่แกนี่ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ขี้เหร่เลยนะ เก่งเท่นะครับตัวนี้ ครบเครื่องผมบอกเลย เอาไปตีบอสก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะ คือถ้ามันยืนอึดถึกทนเนี่ยร่างเงามันก็จะเสกมาเรื่อยๆใช่ไหมแล้วร่างเงามันก็จะทำโจมตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วยิ่งถ้าเราใส่ rune rune พวกแบบ ทำ damage เยอะๆเนี่ย ผมว่าเอาเรื่องอยู่นะตัวนี้นะสำหรับตัวนี้นะครับชิโนบุนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ ชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
Lend me your ear.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ zixziz นะ
The only question is,
ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับก็
into how many parts
ติดงานเช่นเคยนะครับ
should I disassemble you?
ก็เลยยังไม่ ค่อยได้ทำคลิปอัปเดตเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีครับ